สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน ผมได้ฟังพอดแคสต์แนวพัฒนาตัวเองอันหนึ่งมา ชื่อตอนแบบโดนใจมาก เริ่มต้นจาก 1%ก็พอ
อ๋อ ค่ะ ชื่อน่าสนใจนะคะ
ครับ มันทำให้ฉุกคิดเลยนะ ว่าเอ๊ะทำไมไอเดียการเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละนิดๆแค่เนี้ย มันถึงดึงดูดใจคนได้เยอะจังเลย
อืม ดิฉันว่านะคะ จุดที่ทำให้คนสนใจก็น่าจะเพราะมันเป็นทางเลือกที่ดูเข้าถึงง่ายมั้งคะแบบว่าจับต้องได้จริง
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ต่างจากการตั้งเป้าใหญ่ ๆ ทีเดียว ที่หลายคนอาจจะเคยลองแล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปทำต่อเนื่องไม่ได้ สุดท้ายก็ล้มเลิกไป มันให้ความรู้สึกว่าเออ อันเนี้ยพอทำไหว
งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมการตั้งเป้าดีขึ้นแค่วันละ 1%เนี่ย ถึงอาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังมองหาอยู่ แล้วก็มีตัวอย่างอะไรที่น่าสนใจจากที่เขาเล่าไว้บ้าง
ได้เลยค่ะ
เพราะจริง ๆ ในนั้นเขาก็พูดถึงเรื่องนี้นะ ว่าทำไมการพยายามเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันมักจะ ไปไม่รอด
ใช่ค่ะ
เขาใช้คำว่ามันหนักเกินไป พอเราตั้งใจแบบ พรุ่งนี้จะออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมงเลย หรือแบบตื่นตี 5ทันที
โห แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วนะคะ
ใช่ แค่คิดก็แอบท้อแล้ว แล้วพอทำได้วันสองวัน ส่วนใหญ่ก็มักจะล้มเลิกไปก่อน
จริงค่ะ แล้วพอเป้าใหญ่มันล้มเหลวเนี่ย มันก็จะพานให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองไปอีก ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่พลังของการเปลี่ยนแปลง 1%ตามแนวคิดที่ว่าเนี่ย เข้ามามีบทบาทสำคัญ
ครับ พลังของ 1%
ค่ะ มันคือความก้าวหน้าที่ดูเหมือนเล็กน้อยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่พอเราทำมันต่อเนื่องทุกวันทุกวัน มันเหมือนการสะสมแต้มบุญ ไม่ใช่สิคะ เหมือนการเก็บเล็กผสมน้อย ที่มันค่อยๆ งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
คล้ายๆกับดอกเบี้ยทบต้นนะคะ
เห็นภาพชัดเลยครับ ค่อยๆ ปั้น ค่อยๆ ก่อขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเริ่มทำสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ได้ต่อเนื่องนะคะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงเฉื่อยเชิงบวกขึ้นมา
แรงเฉื่อยเชิงบวก
ค่ะ ลองนึกภาพลูกบอลหิมะที่เริ่มกลิ้งจากยอดเขา ตอนแรกมันเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ แต่พอมันกลิ้งไปเรื่อยๆ มันก็เก็บหิมะเพิ่มขึ้น ใหญ่ขึ้น มีโมเมนตัมมากขึ้น
อืมอืม
การสร้างนิสัยเล็ก ๆ ก็คล้ายกันค่ะ พอเริ่มติดแล้วเนี่ยมันก็จะทำต่อไปได้ง่ายขึ้น ใช้ความพยายามน้อยลง มันเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปเอง
โอ้แค่เปลี่ยนทีละนิดนี่เอง ในแหล่งข้อมูลมีตัวอย่างเรื่องตื่นนอนด้วยใช่ไหมครับ ที่แบบไม่ต้องหักดิบ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก แทนที่เราจะตั้งเป้าแบบโหดๆเลย เปลี่ยนจากตื่น 10 โมงเช้า พรุ่งนี้ฉันจะตื่นตี 5
ครับ ยากเลย
ค่ะ เขาแนะนำว่าลองค่อยๆ ขยับพอ เช่น วันนี้ตื่น 10 โมง พรุ่งนี้ลอง 9 โมงครึ่ง แล้ววันถัดไปก็ 9 โมง 40 ค่อยๆ ลดลงทีละ 10 นาที
อ๋อ ค่อยๆ ปรับไป
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานร่างกายเราก็จะค่อยๆ ปรับตัวได้เอง โดยที่ไม่รู้สึกว่าทรมานตัวเองหรือฝืนจนเกินไป
เออ จริงด้วย ไม่ต้องรอ perfect หรืออย่างเรื่องออกกำลังกายที่เขาแนะนำว่าเริ่มแค่ 5 นาทีก่อนก็ได้
ค่ะ 5 นาทีหรือวิดพื้นแค่ 10 ครั้ง
ใช่ใช่ไม่ต้องรอว่าต้องมีอุปกรณ์ครบ ต้องไปยิมเท่านั้น แค่เริ่มขยับก่อน
ประเด็นสำคัญเลยคือการลดอุปสรรคในการเริ่มต้นให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะทำให้การลงมือทำมันง่าย ง่ายซะจนเราแทบไม่มีข้ออ้างเลยว่าจะไม่ทำ
พอเริ่มขยับร่างกายชิน เดี๋ยวความอยากทำมันก็มาเอง มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องเงินเงินทองทอง
อ๋อค่ะ เรื่องออมเงิน
ครับ เริ่มออมแค่วันละ 10 บาท หลายคนอาจจะแบบ โห น้อยไปไหม
อืดูเหมือนน้อยนะคะ
ครับ แต่พอทำทุกวันทุกวัน สิ้นปีนี่ โห รวมๆกันก็หลายพันบาทได้เลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ พลังของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอจริง ๆ เห็นภาพเลยว่าวินัยเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละสำคัญกว่าจำนวนเงินตั้งต้นซะอีก
ครับผม
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะคะ คือแนวคิด 1%เนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องสุขภาพกายหรือการเงินเท่านั้นนะ
เอามีเรื่องอื่นด้วยเหรอครับ
ค่ะ ในเนื้อหาที่ฟังมาเขาก็ขยายความไปถึงมิติอื่น ๆ ของชีวิตด้วย อย่างเช่น เรื่องความคิด
ความคิดยังไงครับ
ก็อย่างเช่น จากที่เราอาจจะเคยมีเสียงในหัวบ่อยๆว่า โอ๊ยทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ลองเปลี่ยนนิดเดียวค่ะ เปลี่ยนเป็น เอานะ ลองดูสักหน่อยจะเป็นอะไรไป
อ๋อ แค่ปรับมุมมอง
ใช่ค่ะ แค่ปรับมุมมองเล็กๆแค่นี้ ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลง 1%ในใจเราแล้วนะ หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
ความสัมพันธ์ก็เกี่ยวด้วยเหรอครับเนี่ย
เกี่ยวสิคะ ลองส่งข้อความดีๆ ขอบคุณ หรือให้กำลังใจคนสำคัญของเรา แค่วันละ1คนหรือ1ครั้งก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็เหมือนเป็นการลงทุน 1%เล็กๆ ที่ช่วยบำรุงความสัมพันธ์ให้ดีในระยะยาวได้
โห เหมือนหยอดกระปุกความสัมพันธ์ทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ หัวใจสำคัญที่เขาพยายามจะสื่อก็คือ แม้ 1%ในแต่ละวัน มันอาจจะดูเล็กน้อย ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ผลรวมของมันเมื่อเวลาผ่านไปนานพอ มันสามารถหล่อหลอมให้เรากลายเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ได้อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ
ฟังดูแล้ว โอ้ รู้สึกมีความหวังขึ้นเยอะเลยนะครับ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจแนวคิดนี้ก็คือ การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่าง perfect
ใช่เลยค่ะ
แค่เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราพอทำไหวจริง ๆ ดีขึ้นแค่วันละ 1%ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว
ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ ดูนะคะ
ครับ
ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างที่อาจจะดูเล็กน้อยมาก ๆ ในสายตาเราตอนนี้ แค่ 1%เนี่ยแหละ แต่เราทำมันต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ ทุกวันทุกวัน อีก1 ปีข้างหน้า
อืม
การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญในวันนี้ มันจะสามารถงอกเงยกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ หรืออาจจะพาเราไปสู่จุดที่เราเองก็อาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน ได้อย่างไรบ้างคะ